ครั้งสมัยที่พระโพธิสัตว์ได้เสวยชาติภพเป็นท้าวสักกะเทวราช อยู่ในวิมานชั้นสวรรค์เหนือพระนครพาราณสี พระองค์ทรงทอดพระเนตรลงมายังมนุษยชาติทั้งหลายว่าในปัจจุบันมีความเป็นอยู่เฉกเช่นในอดีตหรือไม่อย่างไรหนอ เมื่อท้าวสักกะเทวราชได้แลเห็นก็เกิดความเศร้าหมองโสมนัสยิ่งนัก บัดนี้พระศาสนาที่เคยเจริญรุ่งเรืองกลับเสื่อมถอยลง และจิตใจมนุษย์ทั้งหลายก็โหดร้ายไม่มีเมตตาเหมือนกาลก่อน พระองค์ทรงเป็นห่วงนัก พระองค์ทรงดำริหนักจะแก้ไขอย่างไรหนอ ให้ศาสนากลับคืนสู่ศรัทธาดังเดิม และให้หมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายได้นับถือไปตลอดไม่ให้เสื่อมถอยไปมากกว่านี้ พระองค์จะต้องคิดอุบายทำอะไรสักอย่างเพื่อกระตุ้นเตือนให้มนุษย์ได้สะดุ้งหวาดกลัวและคอยกล่าวสอนธรรมในภายหลัง ท้าวสักกะเทวราชจึงออกอุบายโดยการนำสุนัขดำตัวใหญ่มหึมา มีแปดหัว และหันไปยังทิศทั้งแปด หน้าตาดุดันน่ากลัว มีในตาสีแดงฉานดังเลือด มีเขี้ยวยาวและมีแสงเพชรประกายสว่าง กรงเล็บของมันคมกริบยิ่งกว่าคมมีด ความสูงของมันสูงเทียมภูเขาขนาดใหญ่ อีกทั้งขนของมันก็ทั้งแข็งและแหลมคมดั่งลูกศร เมื่อสลัดปิดปลิวไปตกที่ใดก็ปักทะลุอกได้อย่างง่ายดาย น่ากลัวน่าเกรงขามยิ่งนัก ต่อจากนั้นพระองค์ก็ทรงลอยลงมาประทับนั่งบนหลังสุนัขดำ พร้อมใช้เชือกห้าเส้นผูกล่ามไว้ที่คอ เพื่อบังคับให้อยู่ในบัญชาของพระองค์ สุนัขดำตัวใหญ่ก้าวเดินจากสวงสวรรค์เพียงสามก้าวเท่านั้น ก็ลงมายืนยังโลกมนุษย์ในทันทีทันใด เมื่อชาวเมืองได้แลเห็นจึงต่างพากันตกใจกลัว วิ่งหนีแหกแตกกระเจิงไปคนละทิศละทาง ประดุจหนีไฟไหม้เมือง ทันทีที่สุนัขดำเดินมาหยุดที่เมืองโลก มันก็เห่าด้วยเสียงอันดังไปหนึ่งครั้ง ก็เกิดลมพายุใหญ่ซัดเข้าพัดถล่มเมืองอย่างรวดเร็วไม่ทันตั้งตัว บ้านเรือนและมนุษย์โลกทั้งหลายก็ลอยละลิ้วปลิวว่อนเคว้งอยู่บนอากาศ ตกลงไปกระแทกกำแพงเมืองเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวยิ่งนัก เมื่อนั้นพระราชาแห่งนครพาราณสีทรงเป็นผู้นำที่เข้มแข็งไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด เพื่อดูแลไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ที่กำลังเดือดร้อน จึงทรงเสด็จพระราชดำเนินออกสีหบัญชร และทรงตรัสพระราชดำรัสออกไปว่า ได้โปรดเถิดท่านผู้เป็นใหญ่ในสามภพ โปรดหยุดทำลายมนุษย์ โปรดหยุดทำบาปกรรม เพื่อเป็นทานกุศลอันยิ่งใหญ่ด้วยเถิด พวกเราเหล่ามนุษย์ได้ทำกิจอันใดที่เป็นการลบหลู่ให้ท่านเคืองพระทัย ถึงได้พิโรธทำร้ายพวกเราได้ถึงเพียงนี้หนอ พระราชาผู้ออกตัวปกป้องไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ของพระองค์ ตรัสถามท้าวสักกะเทวราชเจ้าอย่างนอบน้อมเคารพนัก สุนัขดำของเรามันแค่กำลังหิว จึงโกรธเหมือนมันกำลังบ้าอาละวาดเท่านั้นเอง ท้าวสักกะเทวราชทรงตรัสอุบายออกไป ถ้าเป็นเช่นนั้น พวกเราจะจัดหาอาหารมาให้สุนัขดำได้กินเสียให้อิ่มหนำ จากนั้นพระราชาก็รีบสั่งการให้ไพร่พลทหารและประชาชนทั้งหลายช่วยกันนำอาหารมากองรวมกันไว้ที่ลานหน้าเมือง เพียงท้าวสักกะเทวราชกระตุกเชือกเพื่อออกคำสั่งอนุญาตให้กินได้ สุนัขดำก็อ้าปากงาบอาหารกินได้คำเดียว อาหารทั้งหมดก็เกลี้ยงทั้งลาน เป็นที่ตื่นตาตื่นตระหนกต่อผู้คนในเมืองนัก ครานั้นก็ไม่ได้ทำให้สุนัขดำอิ่มท้อง อาหารแค่คำเดียวยังไม่ได้เสี้ยวของกระเพาะสุนัขดำเลยนะ สุนัขดำจึงเห่าอีกครั้งเพื่อแสดงถึงความหิว สร้างความปั่นป่วนให้เกิดขึ้นในเมืองอีก แย่แล้ว เราจะหาอาหารมากมายมาจากที่ไหน ให้เพียงพอที่สุนัขดำจะอิ่มและหยุดอาละวาดเสียที พระราชาตรัสถามด้วยวาจาสั่นสะท้าน แสดงถึงอาการหวาดกลัว แต่ก็ยังทรนงตัวเพื่อศักดิ์ศรีแห่งราชา ประชาชนและทหารต่างเร่งจัดหาอาหารต่างๆนานามาให้สุนัขดำกิน จนบัดนี้ได้นำมาจนหมดสิ้นพระนครแล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของสุนัขดำเลยแม้แต่น้อย และมันก็ยังคงหิวเช่นเดิม พระราชาทรงเหนื่อยหน่ายและท้อพระทัยยิ่งนัก จึงกล่าวขึ้นว่า ข้าแต่ผู้เป็นใหญ่ในสามภพทั่วหล้านี้ สุนัขดำของพระองค์นั้นตัวใหญ่มหึมาขนาดนี้ อาหารที่เรามีมาทั้งเมืองก็คงไม่พอแก่การกินเป็นแน่แท้ และมันก็คงกินไม่เคยอิ่มใช่หรือไม่ จึงเป็นเหตุที่ทำให้ท่านผูกเชือกไว้ถึงห้าเส้น เพื่อบังคับไม่ให้มันกินมนุษย์ที่กำลังอยู่ซึ่งหน้า แต่กระนั้นหากสุนัขของพระองค์กินไม่อิ่มก็คงเห่าอาละวาดสร้างความปั่นป่วนไม่จบสิ้น พระองค์ท่านก็จงปล่อยเชือกทั้งห้าเส้นเถิดหนา ปล่อยให้สุนัขของท่านได้กินมวลมนุษย์เสียให้อิ่มหนำ พระราชาตรัสด้วยพระสุรเสียงที่เศร้าพระทัยยิ่งนัก หมดหนทางที่จะปกป้องประชาชนของพระองค์ไว้ได้อีกต่อไป ท้าวสักกะเทวราชได้ฟังดังนั้น ถึงกับแย้มพระโอษฐ์แล้วตรัสขึ้นว่า องค์เหนือหัวของมวลมนุษย์ ท่านกล่าวความมาเหมือนท้อถอย ท่านจะให้สุนัขดำของเรากินเสียผู้คนที่อยู่ในปกครองของท่านกระนั้นเลยหรือ จะดูโหดเหี้ยมใจร้ายไปหรือไม่ สิ่งที่ท่านผู้เป็นใหญ่จะกล่าวเช่นนั้น ก็คงไม่ผิดนัก เราหมดหนทางแก้ไขในเคราะห์ร้ายครั้งนี้แล้ว อันตัวเราเพียงหนึ่งเดียว หากต้องมีดินกลบหน้า เพื่อรักษาชีวิตประชาทั้งผองได้ เราก็ยินดีแลกเปลี่ยนนักแล ท่านจะให้เราได้หรือไม่ ขอท่านจงโปรดเมตตาด้วยเถิด พระราชายื่นข้อเสนอ บพิตรเอ๋ย ท่านจิตใจเป็นบุญนัก สุนัขดำของเราขนาดมีเชือกห้าเส้นอันอยู่ในความบังคับของเราแท้ๆ ยังสร้างความหายนะได้ถึงเพียงนี้ แล้วถ้าเราปลดปล่อยเชือกห้าเส้นออกจากมือของเราให้เป็นอิสระล่ะ ท่านคิดหรือยังว่ามันจะหยุดความหายนะ หรือกลับสร้างความหายนะนั้นให้มากกว่าเดิมหนอ สิ่งที่เป็นเหตุและผลนั้นท่านได้คิดแล้วหรือยัง บพิตรว่าเราจะมาข่มเหงรังแกประชาชนของท่านนั้นไซ ถ้าเป็นเช่นนั้นท่านคงเข้าใจผิดเป็นการใหญ่ ท่านคงไม่รู้หรอกว่าสุนัขดำของเราจะเลือกกินแต่เนื้อมนุษย์ที่มีบาปติดปากและบาปหนาติดตัว มนุษย์ทั้งนั้นแหละที่สร้างความวินาศให้แก่มนุษย์ด้วยกันเอง มนุษย์ใจบาปนั้นแลที่กระทำการไม่สนเช่นหน้าอินหน้าพรหม อีกทั้งมนุษย์ที่ยินดีในสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม ก่อแต่กรรมทำแต่เข็นอยู่ทุกวันมิเว้นว่าง ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย กามคุณทั้งหลายก็ดี บุคคลอันนอกศีลถือหัวโล้นอยู่ในศีล แต่บริโภคกามเมถุนอย่างเอร็ดอร่อย คนเหล่านี้แสนจันไร สุนัขดำของเราคงไม่เว้นไว้เป็นแน่แท้ และอย่าลืมพวกเนรคุณล่ะ กลิ่นความสาบที่เลวร้ายในสันดานของชนเหล่านั้น สุนัขดำของเราคงชอบนัก หากมีคนประเภทนี้เยอะ สุนัขดำของเราคงกินจนอิ่มหนำ เรามาในการนี้เพื่อเตือนจิตและเตือนใจต่อมวลมนุษย์ ให้รับรู้กุศลธรรม ควรทำกันไว้อย่าให้ขาด เพราะถ้าขาดเสียซึ่งกุศลแล้วไซ บพิตรจะเอาอะไรมาต่อรองเพื่อแลกเปลี่ยนก็คงหนีไม่พ้นกรงเล็บอันแหลมคมแห่งสุนัขดำของเราได้ พวกเราทั้งหลายเริ่มหนีซึ่งศีลธรรมกันมากเกินไปแล้วนะ คอยแต่วิ่งเข้าหาอกุศลกรรมมาใส่ตัว หากแต่ประพฤติอยู่ในกุศลธรรม แม้นเราปล่อยสุนัขดำไป มันก็จักทำอะไรไม่ บาปนั้นชอบทำกันนักหรือ บุญนั้นกลับหลีกหนีที่จะก่อสร้าง พวกท่านจงจำไว้ เชือกในมือเราทั้งห้าเส้น เป็นเชือกที่ถือห้ามสุนัขดำเอาไว้อยู่ จะหลุดมือได้เมื่อมีคนบาปประพฤติผิดศีลโดยตั้งใจ ถึงการนั้นเราก็จักช่วยใครไม่ได้ เมื่อใดที่มนุษย์ก่อการให้โลกได้วิบัติ เมื่อนั้นเราจักพาสุนัขดำมาอีกครั้ง บพิตรเจ้า ท่านจงจำไว้ และขอให้บพิตรเจ้าจงเป็นผู้ทนงตัว เพื่อปกป้องประชาราษฎร์ของพระองค์ต่อไปนั่นแล ถูกต้องแล้ว เมื่อใดที่ประชาราษฎร์ของท่านกระทำบาป กรรมจะทำหน้าที่ของมันเอง เมื่อนั้นแม้ท่านจะยอมสละชีพเพื่อเขา ก็ไม่มีใครจักช่วยเขาได้ ท้าวสักกะเทวราชกล่าวคำเตือนแล้วลอยขึ้นวิมานไปอย่างช้าๆ ทำให้ชาวประชาต่างพากันยกมือไหว้ท่วมศีรษะที่ท่านได้มาโปรดแก่มวลมนุษย์นั่นแล